ชายแดนนะครับในอำเภอแม่สายที่จังหวัดเชียงรายมันมีแก๊งขนยาเสพติดนะครับที่ฉวยโอกาสช่วงเวลานี้ในพื้นที่ที่มีน้ำท่วมขังนี่นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องนะครับเดินทางไปช่วยฟื้นฟูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมคือปกติเราจะได้ยินว่าน้ำลดตอผุดนะครับแต่ว่ากรณีนี้น้ำลดขนทันที
อืม ครับ อืม เออ
คือพอน้ำเนี่ยเริ่มที่จะลดระดับลงนะครับก็มีการขนยาเสพติดกันทันทีเลยทีเดียวนะครับสำหรับแก๊งขนยาเสพติดนี่นะครับก็ได้มีการปะทะเดือดกับทางกลุ่มหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากด้วยขณะที่เจ้าหน้าที่นะครับสามารถยึดเฮโรอีนน้ำหนักอยู่ที่126
อื ม อืม
กิโลกรัมครับ พลตรีกิดากรจันทราผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองกำลังผาเมืองนะครับมอบหมายให้พันเอกอนุวัฒน์ปัญญานันท์ผบ.หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกองกำลังผาเมืองแถลงข่าวการปะทะระหว่างเจ้าหน้าที่ทหารกองร้อยทหารม้าที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากกับกลุ่มผู้ลำเลียงยาเสพติดร่วมกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ สำหรับการปะทะกันในครั้งนี้ทางกองกำลังผาเมืองได้สืบทราบมาว่ากลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดมีความพยายามที่จะลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังแถบประเทศไทยในพื้นที่ชายแดนอำเภอแม่สายที่จังหวัดเชียงรายนะครับเพื่อลำเลียงไปยังพื้นที่ตอนในของประเทศไทยต่อไปนั่นเองครับนี่เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่เจ้าหน้าที่สามารถยึดของกลางก็คือเป็นยาเสพติดนั่นก็คือเฮโรอีนนะครับน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ126 กิโลกรัมเนี่ยฮะหลังจากที่ปะทะกันไปกับแก๊งที่ขนยาเสพติดนะครับ หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากได้มีการจัดกำลังเฝ้าตรวจตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องกระทั่งนะครับเวลาประมาณ 1:30 นกองร้อยทหารม้าที่ 4 หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากนะครับได้มีการจัดกำลัง 1 ชุดปฏิบัติการทำการออกลาดตระเวนเพื่อป้องกันและสกัดกั้นการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติดบริเวณบ้านสีป่าแดงนะครับหมู่ที่ 9 ตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายของจังหวัดเชียงรายขณะปฏิบัติหน้าที่ก็ไปตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยคือเขามีสมาชิกอยู่ที่ประมาณ 5-10 คน
ครับ
อยู่ที่บริเวณแนวชายแดนแล้วก็มีลักษณะพฤติกรรมที่น่าสงสัยเจ้าหน้าที่ก็เลยแสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้นหน่อยละกันแต่ว่ากลุ่มบุคคลดังกล่าวเนี่ยกลับใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงเข้ามาใส่ฝ่ายเจ้าหน้าที่ก็เลยเกิดการปะทะกันขึ้นประมาณ
อืม
5 นาทีได้ครับฝ่ายตรงข้ามได้ล่าถอยออกไป โดยทางเจ้าหน้าที่ปลอดภัยนะครับจึงได้มีการจัดกำลังเพิ่มเติมอีกจำนวน 2 ชุดปฏิบัติการตอนแรกเนี่ยไป 1 ชุดแล้วก็เพิ่มอีก 2 ชุดนะครับเข้าควบคุมพื้นที่เกิดเหตุเอาไว้นั่นเองครับคือทางทหารเนี่ยเขาก็ออกลาดตระเวนในพื้นที่ตามปกติแต่ว่าบังเอิญไปเจอนะ
อืม ครับ
บวกกับสืบทราบข่าวมาก่อนหน้านี้ด้วยแล้วก็ไปเจอแก๊งขนยาเสพติดก็เลยเกิดการปะทะกันขึ้นต่อมานะครับทางหน่วยจึงได้ทำการเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุดังกล่าวผลการปฏิบัติตรวจพบเป้กระสอบดัดแปลงนะครับจำนวน 6 เป้ภายในเป้เนี่ยก็บรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งนั่นก็คือเฮโรอีนรวมประมาณ126
อืม
กิโลกรัมซึ่งหลังจากการตรวจสอบไปแล้วนี่นะครับก็จะได้มีการนำของกลางยาเสพติดทั้งหมดส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนสภ.เกาะช้างเพื่อที่จะดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ
คือกลายเป็นหัวข้อข่าววันนี้เลยครับน้ำลดขนทันทีปกติแล้วก็อย่างที่บอกนะฮะน้ำลดต่อจะผุดนะฮะแต่ตอนนี้ก็ผุดเหมือนกันนะฮะแต่เป็นตอของกลุ่มแก๊งนะครับที่ขนยาเสพติดคุณผู้ชมแหมเจ้าหน้าที่เราก็ตั้งใจที่จะไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชนคือตรวจรอบตามปกติตามชายแดนนะฮะก็ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมต่างๆอำนวยความสะดวกนะครับปรากฏว่าอย่างที่บอกจริงๆพฤติการของคนร้ายเนี่ยมันพอจะดูออกอยู่แล้วซึ่งเขาก็จะมีพิรุธนะฮะมีพิรุธอีกแล้วนะพอดูแบบมีความแบบเลิกลากหน่อยนะฮะแต่ว่าครั้งนี้ก็ยังเคราะห์ดีที่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการเองก็ถือว่าไม่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับแต่ก็เป็นการตรวจยึดยาเสพติดมาได้ส่วนหนึ่งเหมือนกันซึ่งก็เป็นการขนจากเรียกว่าเป็นมดรายย่อยๆนะฮะเพราะว่าอย่าง126กิโลกรัมเนี่ยถือว่าน่าจะเป็นแค่แบบชาวบ้านขน
ฮะ อืม อืม อืม
มาแบบส่วนหนึ่งเท่านั้นปกติเขาไม่น่าจะขนกันแบบว่าได้น้อยขนาดนี้แต่ก็ด้วยความที่อย่างที่ทราบกันดีครับก่อนหน้านี้พื้นที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะฮะก็เป็นพื้นที่ที่โดนน้ำท่วมมาด้วย
นั่นน่ะสิครับอ่ะนะฮะบางพื้นที่ที่เราเห็นในภาพข่าวมันก็ยังมีน้ำท่วมขังอยู่บ้างนะครับแล้วก็เชียงรายที่เรารายงานกันไปนี่นะครับก็โอ้โหค่อนข้างที่จะหนักหน่วงเลยทีเดียวสำหรับสถานการณ์น้ำท่วมช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยฮะ
ใช่ ทุ่งข้างๆยังมีน้ำท่วมอยู่เลยคุณ
ใช่ครับ
เออ
นะครับอ่ะใครที่มีเบาะแสนะครับพบเห็นเรื่องของการลักลอบลำเลียงขนยาเสพติดก็สามารถแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่ได้ทุกโรงพักทั่วประเทศนั่นเองครับ
ครับ